สบายดีพี่น้องมาเบิ่งห้องใหม่พี่น้องมันนี้ มาเบิ่งห้องใหม่ที่เฮาสิย้ายมาเด้อจ้าเราจะไปเบิ่งห้องเก่า เป็ดอยากสวบอ้นพี่น้อง เป็ดอยากสวบ นี่คือห้องใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ถือว่า กว้าง กว้างกว่าห้องเก่าหลายแล้วก็เย็นพี่น้อง เวลาเขามาอยู่ในห้องแบบคือเปิดพัดลมนี่เย็นเย็น เขาเปิดพัดลมใส่ให้สิเย็นกว้างบนว่าสิเฮ็ดสิคันห้องให้เบา เบาทำอีกภาคหนึ่งเบาเบนกับเมียอีกภาคหนึ่งพี่น้อง ให้อยู่น้ำกัน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะจ้า เดี๋ยวอดสิใต้ไพ่ก่อนพี่น้องมันมืด ใต้ไพ่แล้ว นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็บ่อับปานใดเพราะมันสูงเลยพี่น้องนะ มันสูงมันก็บ่ได้อับบ่ได้นะมีกลิ่นมีหยัง กว้างกว่าห้องเก่านะแบบครึ่งต่อครึ่งเลย ครึ่งต่อครึ่งเลยพี่น้องเพราะว่า ซ้ำซ้ำสองห้องนั่นจะซ้ำห้องนี้เด้อพี่น้อง กว้าง สิพากันขนเครื่องบัดนี้สิพากันย้ายมาห้องนี้ พอดีอันสาวตุ้ยกับบะเม็นมาฮอดก็ให้ได้นอนเลยนะพี่น้องห้องนี้ เพราะว่าห้องมันบ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอนมันขับสองสองคนน่ะก็ยังขับแฮงแล้ว ก็อดไปตลาดมาก็ได้ซื้อหม้อหนึ่งมาเติมอีกหม้อหนึ่งแล้วกับจอง จองพอลงแกงแล้วก็มีหม้อค้างเลยพี่น้องซื้อมาไว้ให้น้องให้นุ่ง ใส่บะเม็นกำลังลัดรถมา เดี๋ยววันนี้มาเบิ่งห้องนี่แล้วกลับไปเบิ่งห้องเก่าที่เฮาเช่าพี่น้องอันนี้ กลับไปเบิ่งห้องเก่าที่เฮาเช่าหั่น นอนได้คือพ่อแม่มาก็นอนได้หลายคนเลยพี่น้องนอนห้องนี้นอนได้เป็นชาวคน ไปกลับมาเบิ่งห้องเก่าเฮา ขนเครื่องขนเครื่องจ้า คือฝนสิตกแท้ๆอันนี้ไม่แป้นของเฮาหรอวะกุ้ง ไม่แป้นของเฮาหรอวะ กำลังง่ายพี่น้องกำลังเก็บสับกุ้งกันนะ เครื่อง กินน้ำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สมเทียบเบิ่ง ซ้ำสองห้องนี่เด้อพี่น้องเด้อ สองสามไปแล้ว ถึงซ้ำห้องนั่นห้องหนึ่ง สองห้องเครื่องบ่
กับสองห้องเครื่อง
ใหญ่อีหลีห้องนั้นเนาะ
อืมมันเย็น
มันเย็นอีก เข้ามาพี่อับอับเข้าไปในอะเย็นเย็นคือแบบมีแอร์มีหยังนี่แหละ ห้องตัวนั้นนะ เก็บเครื่องป้าเครื่องหยังก็เก็บไป คับแคบขนาดแต่เครื่องมันอยู่มันนอนนี่แหละพี่น้อง มีแต่จะเอาตัวนี้ไป ไปแล้ว
ได้ละเอาเครื่องมา เอาบนนอน
เนาะแม่นออกมาแล้วบ่เพิ่นสิโทรหาบ่เม่นบักก่อนพี่น้องให้เพิ่นเอาเครื่องมาอยู่มานอนมา ซ้ำสองห้องนี่แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะพี่น้องแล้วจึงซ้ำห้องนั่น ห้องหนึ่ง ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำ แส่หวดไว้ซื้อหวดมาใหม่แล้วแส่ซะก่อนพี่น้อง มันจึงบ่ขิว เป็นห้องแถวห้องแถวที่ห้องเช่า กำลังสิย้ายพี่น้อง แฟน มาซอยขนเครื่องขนของไปห้องคนละภาคพี่น้องห้องคนอยู่ภาคพี่ ห้องที่ย้ายมาใหม่อยู่ภาคพี่ ตึกใหญ่ๆยากมากยากมากกับซีเมนต์ห้องเลย เป็นห้องนี้ ห้องที่ว่า คนบ้านเดียวกันที่เพิ่นนั้น มาเช่านี้เพิ่นอยู่นี้แต่ห้องเพิ่นเช่าที่เป็นเดือนละพัน เดือนละพันหกเด้อพี่น้องเด้อ ห้องเพิ่นอยู่หันพี่น้อง ห้องห้องอ้นเช่านี่พันเจ็ด พันเจ็ด เฮือนเจ้าของบ้านเช่าพี่น้องบ้านเพิ่นน่ะก็อยู่กับที่เลย ก็แนมไปก็จะเป็นห้องเก่าเฮาที่เฮาเช่าเดือนหนึ่งพันห้าพี่น้อง คนมาแล้วพี่น้อง เครื่องอันนี้คือเฮาซื้อใหม่หมดเป็นกระติกเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี่ก็เสียงมันอยากก้องก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เว้าค่อยๆนี่ก็ดังเด้อพี่น้องมันก้อง เครื่อง กระปุกปลาแดกแป้งนัวเฮานะพี่น้องเอ้ย เป็นไข่เครื่อง ตองปลาแดกอิหยังประมาณนั้นน่ะก็มีกระซาม กระซามมีข้าว ซื้อลูกปิ้งมื้ออ้นมีซื้อตื่มมื้อเช้านี่มีแต่ซื้อมื้อหนึ่ง ไปซื้อมื้อวานนี่ห้านเพิ่นหมดมันผัดค่ำก็เลย บ่ได้ซื้อมาซื้อมื้อนี้พี่น้องหม้อค้าง ยังหม้อแกงบัดนี้ค่ะพี่น้อง ทำหม้อแกงอ้นสิซื้อหม้อแกงยังมาเติมอีก มาซื้อกระตุกน้ำนี่พี่น้องสามสิบ สามสิบเท่าไหร่วะสามสิบเจ็ดพันทั้งน้ำทั้งกระตุก แต่อ้นว่าสิขันห้องให้น้องแบบได้พี่น้องนี่มันเป็นอันนี้ สิเพิ่น บ่ฮู้สิเอาอิหยังมาขันน่ะนะพี่น้องเฮายังบ่ทันได้มีหยัง สิเอาไม้อัดบางทีก็สิเอาผ้ากั้งขันเอาพี่น้องอ้นสิขันเซิงนี่น่ะ ผ้ากั้ง เตียงนี่ก็สิเอามาไว้ทางลุ่มพี่ มาไว้วางเครื่องวางของพี่น้อง มันก็เย็นสบาย ห้องเฮา พันห้าอยู่พันพี่น้องบนแดงๆ ถุงเครื่องถุงหยัง กำลังค้นมาพี่ เพิ่นค้นมาแล้วอ้นก็สิจัดปะนี่จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย มาเบ่งสาวตุ้ยมาฮอดก็สิได้พักผ่อนเลยเมื่อยพี่น้อง สาวกุ้งก็กำลังค้นมาพี่น้อง กระตาเครื่อง ห้องนี้มันเย็นทางนอน <laughs> ขนาดบ่ได้เปิดพัดลมก็ยังเย็น ถ้าเปิดพัดลมนี่ซ้ำแอร์เลยเนาะกุ้งเนาะ สบายดีป้าลุงเนี่ยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ได้อยู่ห้องใหม่ดีใจบ่
ดีใจเลยมันกลัว
มันกว้าง
เย็นเลยนะ
เอฟ ซี ติติเจ้ากับข่อยร้ายได้ เอฟ ซี ติเจ้ากับเอื้อยว่า กินข้าวอัดประตูห้องน้ำแน่ว่าขี้เดีย แต่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮ็ดอ่าบ่ถูกใจเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆบัดนี้เฮาก็สิเอาไปปรับปรุงเนาะ เพราะเฮาบ่ได้คิดอีหยังหั้นนะพี่น้องบ่ได้คิดว่าเออ สิขี้เดียดอีหยังเฮาแบบก็แม่นนั่นแหละแบบเฮาถ่ายคลิปเนาะมันเบิ่งแล้วมันบ่งามพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัย นำหลายๆ ที่ติมาเฮาก็เอาไปปรับปรุง พอเอาเฮ็ดคลิปมาก็ให้ เอฟ ซี อ่าเม่นมาถูกใจบ่ถูกใจติชมได้เนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ถูกใจเลยก็ติมาเฮาก็ปรับปรุงเอา สิเปิดพัดลมแบบนี้แห้งเย็นเปิดพัดลมนะพี่น้องถ้าเบิ่งนะ
บ่ได้ บ่ได้นะ
แม่นตัวเทิงผู้บ่ล่ะ ปักตัวเทิงผู้ เด้ตัวเทิง บ่แม่นหวะ บ่แม่นเนาะมันบ่ได้ติ
ให้เขาเปลงไหม
โอ้ ถ้าบ่ได้ก็แปลงเบิ่ง
ให้เขาเปลงไหม
ปลาสิเฮ็ดเบิ่งไปไปบอกว่าลูก แปลงปลั๊กเสียบพี่น้องมันบ่ได้มันหล่มบ่วะ
บ่ได้สิวะ
โดยแบบว่าเปิดสวิตช์ไฟยังหาหุ่งหมดได้หมดแต่ปลั๊กเฮาเสียมาเสียบพัดลมนี่มัน
เอ
บ่ได้นะ
อสิได้ต่อใหม่แล้ว สิได้ต่อใหม่ โตบนนี่เห็นบอก
ตุ๊
มันมัน แม่ ยังว่าแล้วท่านบอถามลูกเคยตื่นมา ห้องมันมาเบิ่งให้ ห้องบ่ได้สังเกตผู้ตัวเปิดแล้วก็แล้ว
เฮาบ่ได้ลองปลั๊กเด้เฮามาลองปลั๊กมันบ่ได้บัดนี้
อืม เดี๋ยวลูกเคยลูกมาใส่เบิ่งให้
โดย
มัน
เดี๋ยวเฮาเติมเงินเจ้าสองร้อยเนาะ
จังว่า ให้เพิ่นนั่นน่ะเบิ่งให้จักหน่อยมันหาเข้าไปนอนจะเฮ็ดเป็นบ่ลูกเคยก็ดี
โดยโดย โดย โดยโดย
ต่อไฟก็ดี
มาหาสาวกุ้งอีกตามเคย อาโอนก็สิได้ขนเครื่องขนของซอยน้องซอยนุ่งเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า ขนเครื่องขนของซอยน้องเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกุ้งลาพี่น้องไปแน่
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย